เอา
โอ้ย
เบิร์ดชลบุรี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มีสำนีที่เบิร์ดชลบุรีนะ
ดีครับ
สบายดีพี่น้องคนอีสานส่งเสียงคนสิรวยเนี่ย
โอ้ย อะไรให้หลายแจกนะลูก เดี๋ยวผู้ใดอยากได้
เอา
ครับผม
ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนังสีฉายแล้วหนังเรื่องหยังหนังเรื่องหยัง
เอาพ่อมันคือว่าไข่ข้ามเขาว่าสัน
เอาใครออก 17แล้ว
เอียง
หนัง
17 กรกฎาคม
ระบาด
ฉายหนังฉายวันที่เท่าไหร่
แล้ว แมนแมน
หนังฉายสิไปเมืองบ่
ไปซะแต่ว่ากูบ่ไปดอก
เอาเป็นหยังคือบ่ไป
บ่ได้เล่นไหม
เอาบ่ได้เล่นกับไปตัว
หนังเรื่องนี้พ่อบ่ได้เล่นเด้อล่ะ
บ่ได้เล่นกับไปนะมูตัวแต่ข้าเจ้าก็บ่ได้เล่นแม่
เออไปไปอ่ะไปก็ไปไปก็ไปไปรับกัน
เอาอีหลาพักพอดีพอโจสิแจกสติกเกอร์เอานั่นน่ะ
ครับผมแจกเนาะ มา แจกซับนี่ซับกันเนาะพี่น้องเนาะ เออจะเฝ้าแจกหลาย มันจังอัน
ครับ พี่น้องอยากได้เสือนะฮะมือนี้เหลืออยู่หาตัว
เออ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะ
แมน
แต่ว่า
คะ
อยากได้สั่งทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแล้วก็มีบัตรหนังขายอ้อมาขายด้วยนะฮะ
ครับผมออกมาแล้ว
บัตรหนังขายอ้อ170 บาทดูได้ทั้งเมเจอร์และ SF
SS Cineplex ครับผมดูได้ทั้ง
ทักได้เลยหรือทักไป
อา
สอง
ที่เพจ
จักมาจังใดดอก
โรง
คุ้มหัวคุ้มหมวกอยู่ว่าสันว่าแม่นโจรป่า
อ้าวเพราะอะไรโยนว่าเป็นโยนในอย่างบัตรนี่
มาเซอร์ไพรเพิ่นมาเซอร์ไพรเพิ่น
ครับผมตัวหนัง หน้าตามันเป็นอะไรบ้างกัน
เบอร์อันนี้เบอร์อะไรโอ้เลยเบอร์
อ่ามา
S เบอร์น้อยเบอร์ใหญ่
เบอร์ S นะครับเสื้อเบอร์ S
มันเบิร์ดแล้ว
ครับผมนะ
อ่ะ
อันนี้เป็นตั๋วภาพยนตร์นะครับผมนะ170 บาทนะคุณพ่อคุณแม่ FC น้องนุงเด้อสุขุสุขคนนะครับเด้อ
ฝากไว้น้ำพี่น้องครับปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ 28
ครับผมแล้วจัดที่ไหนครับคอนเสิร์ตปิด
ที่บ้านแพงโกสุมสารคามปีนี้จัดไงคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ ครับผม รายได้
เป็นวันเสาร์พี่น้องครับรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้โรงเรียนด้วย
ครับแน่นอน ถูกต้องครับ
ฝากพี่น้องไปสนับสนุนมึงแย่งกันวันนั้น
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ปะทะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วปะทะกับอะไรนะมิวสิก
โตเกียวมิวสิก
โตเกียวมิวสิกนี่คุณกับอุ๋งอิงนี่เป็นคุณเป็นลูกเป็นพ่อกันคุณไม่บอกลูกคุณหรือไงให้ไปพูดอะไร
บอกอีกยังครับ
พูดแบบนี้ได้ยังไง ฮะ
พูดอันเรื่องไหนครับแล้ว
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณเป็นลูกคุณพ่อโจใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
ว่าคุณเป็นลูกกันเนี่ยคุณไม่นัดกันหรือยังไงคุณไปพูดผมฟังแล้วไม่สบายใจเลยนะครับ
พ่อมันคนละอุ้งยิง
เอา อุ๋งอิงไหนจ๊ะ อ๋ออะไรนะจ๊ะตัวหนังใช่ไหม น้องสาว อ๋อ
ครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมื้ออื่นไปพ่อกันที่ลาดกระบังเด้อพี่น้องพรุ่งนี้เจอกันลาดกระบังแล้วกัน
ครับผม ครับ
ส่งท้ายอยู่บางที่สมุทรปราการเอ้าอีหลาบอกความสุขไปน้ำห้องที่แจกโปสเตอร์